สวัสดีครับทุกคนก็กลับมาเจอกับไทม์อีกแล้วนะครับนักศึกษาแพทย์รามาชั้นปีที่ 4 หลักสูตรแพทย์บริหารนะครับแล้วก็ผู้ก่อตั้งของ @yoursphere นะครับก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ซีรีส์ Road to Rich Day ก็ซีรีส์นี้นะครับเป็นซีรีส์ที่ไทม์ตั้งใจทำขึ้นมานะครับเพื่อจะแชร์เรื่องของความรู้การเงิน ความรู้การทำธุรกิจนะครับที่ไทม์ได้เรียนรู้แล้วก็ศึกษามาด้วยตัวเองตลอด 3 ปีที่ผ่านมามาให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆฟังกันในคลิปวิดีโอซีรีส์นี้นะครับโอเคครับทุกคนก่อนอื่นก็ขอ disclaimer สั้นๆก่อนนะครับว่าจริงๆแล้วไทม์ก็ไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญทั้งเรื่องของการเงินแล้วก็เรื่องธุรกิจเนาะเพราะฉะนั้นแล้วความรู้ประสบการณ์ที่มาแชร์ในคลิปนี้นะครับก็ถือว่าไม่ใช่คำแนะนำในการเงิน แล้วก็ไม่ใช่คำแนะนำในการทำธุรกิจเลยนะครับแต่ว่าเป็นการแชร์ประสบการณ์ส่วนตัวของผมเองนะครับที่ได้เรียนรู้ตลอด3ปีที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นก็ยังไงก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับทุกคน โอเคครับทุกคนก็สำหรับทุกคนที่เข้ามาดูในคลิปนี้เนาะก็คิดว่าน่าจะสนใจเรื่องความรู้การเงิน แล้วก็ความรู้ธุรกิจกันนะครับก็ยังไงอย่างที่บอกไปนะครับว่าซีรีส์เนี่ยไทม์ก็จะพยายามทำไปเรื่อยๆยาวๆเลยเนาะเพราะฉะนั้นใครที่สนใจเรื่องนี้ก็สามารถติดตามช่องไทม์ไปได้เลยนะจะไม่ได้ไม่พลาดตอนใหม่ๆของซีรีส์เหล่านี้แล้วก็เราจะมาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันนะครับโอเคครับทุกคนก็สำหรับหัวข้อที่เราจะมาคุยกันวันนี้นะครับก็คือจะเป็นวิธีการหารายได้หลักแสนนะครับในช่วงวัยเรียนนะครับก็จะเป็นการแชร์ประสบการณ์แล้วก็เป็นการแชร์พวกความคิดเห็นแล้วก็ความรู้ในคลิปนี้นะครับแต่ว่าไทม์ก็เกริ่นก่อนเลยแล้วกันนะครับว่าจริงๆแล้วสำหรับไทม์นะไทม์มองว่าระหว่างการที่เราอยู่ในช่วงวัยเรียนเนี่ยแล้วเราจะไปหารายได้เพิ่มกับการที่เราแค่ประหยัดค่าใช้จ่ายของเราเนี่ยไทม์คิดว่ามันต่างกันเยอะนะระหว่างเรื่องของความง่ายความยากถ้าเกิดว่าทุกคนสามารถที่จะลดค่าใช้จ่ายตัวเองได้ประหยัดเงินเช่นแบบว่าประหยัดเงินวันละเดือนละ 5,000 อะไรเงี้ยเทียบกับการที่ต้องไปหาเงินเดือนละ 5,000 น่ะไทม์คิดว่าการประหยัดเงินเดือนละ 5,000 น่ะง่ายกว่าค่อนข้างมากเลยเนาะก็ทุกคนก็ลองพิจารณาดูได้นะครับเนาะว่าถ้าเกิดว่าเป้าหมายการเงินในช่วงวัยเรียนของเราแค่เราสามารถประหยัดเงินในช่วงใช้ชีวิตเรียนไปได้ก็โอเคแล้วเนี่ยก็ลองประหยัดเงินไปนะครับส่วนการหารายได้ก็ถือว่าเป็นการหาประสบการณ์แล้วก็เรียนรู้ไปพลางๆนะครับ ก่อนอื่นเนาะเราก็มาคุยกันกับอะไรที่มัน basic มากๆนะครับก็คือเริ่มต้นด้วยว่าแล้วเงินน่ะคืออะไรนะครับหนึ่งในคำนิยามของเงินเนาะก็คือเงินก็คือตัวกลางในการแลกเปลี่ยนคุณค่าใช่ไหมครับแปลว่าการที่เราอยากจะได้เงินมาเนี่ยเราก็จะต้องสร้างคุณค่าให้กับคนอื่นเนาะไม่ว่าจะเป็นการแก้ปัญหาให้กับคนอื่นช่วยให้คนอื่นเนี่ยเขาบรรลุเป้าหมายของเขาได้หรือว่าช่วยที่จะทำให้เขาทำสิ่งต่างๆได้ง่ายขึ้นเร็วขึ้นสะดวกขึ้นหรือว่าเป็นอะไรก็ตามที่แต่ละคนเนี่ยให้เรื่องของคุณค่าไปซึ่งก็อยู่ที่ว่าแล้วในช่วงวัยเรียนเนี่ยพวกเราสามารถที่จะสร้างคุณค่าอะไรได้บ้างที่จะมีคนที่จะยอมจ่ายเงินให้กับ skill หรือว่าคุณค่าที่เราสามารถมอบให้ได้คิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยอย่างคนในช่วงวัยประมาณเราใช่ป่ะโดยเฉพาะคนที่เป็น Gen Z อะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้มันก็มีเรื่องแบบทักษะใหม่ๆ skill ใหม่ๆมีงานใหม่ๆที่คนเนี่ยก็สามารถที่จะทำหรือว่าเป็นช่องทางหารายได้เสริมเนาะเดี๋ยวนี้ก็จะพูดกันเยอะเรื่องของ personal branding เรื่องของการทำ digital product หรือว่าเรื่องการทำ affiliate หรือว่าเรื่องอื่นๆอะไรเงี้ยก็ว่ากันไปจริงๆทำก็คิดว่าในช่วงวัยเราเนี่ยก็สามารถทำได้หลายอย่างเนาะถ้าเกิดว่าเราเรียนรู้แล้วก็ศึกษามากเพียงพอแต่ว่าอย่างในคลิปเนี่ยทำก็จะเน้นเป็นวิธีที่ทำใช้เป็นหลักกันนะครับแล้วก็จะมาพูดถึงข้อดีข้อเสียให้ทุกคนได้ฟังกันด้วยแล้วก็จะได้ลองเอาไปพิจารณากันดูนะครับเนาะถ้าเกิดว่าเป็นเรื่อง Personal brand high income skill หรือว่าเรื่องอื่นๆเนี่ยก็เอาไว้เดี๋ยวคุยกันในคลิปวิดีโอหน้านะครับโอเคครับทุกคนก็เข้าสู่ point สำคัญเลยแล้วกันนะว่าถ้าเกิดว่าเป็นการแชร์ประสบการณ์ส่วนตัวของไทม์เนาะอย่างเรื่องของการสร้างคุณค่าอะไรที่ไทม์ทำแล้วก็ช่วยทำในการหารายได้เนาะพูดง่ายๆนะครับก็คือสิ่งที่ไทม์ทำก็คือสอนพิเศษประมาณนั้นแหละครับทุกคนซึ่งมันเป็นอะไรที่ดู basic มากๆใช่ไหมครับแต่ว่าไทม์เนี่ยจะ frame มุมมองให้ทุกคนประมาณนี้ก่อนละกันเนาะก็คือถ้าเกิดว่าเราพูดกันตามตรงใช่ไหมครับว่าในช่วงวัยเรียนอย่างพวกเราเนี่ยเรามี unfair advantage อะไรที่เราเหนือกว่าคนวัยอื่นๆหรือว่าเหนือกว่าคนกลุ่มอื่นๆและเป็นสิ่งที่เราทำได้ดีและสิ่งที่เราถนัดเนาะสำหรับไทม์คิดว่าเรื่องนั้นอ่ะมันคือเรื่องของการเรียนหรือว่าเรื่องของการสอนการติวอะไรเงี้ยเพราะว่ามันเป็นอะไรที่พวกเราเนี่ยคุ้นเคยมากๆเนาะเพราะว่าเราก็ใช้เวลาเกินครึ่งหนึ่งของชีวิตในช่วงวัยเรียนเราไปกับการเรียนการติวการสอบเข้าต่างๆคนแล้วก็เราก็พูดกันตามตรงนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยตลาดกวดวิชาในประเทศไทยเนี่ยใหญ่มากเลยนะครับทุกคนรู้ไหมครับว่ามูลค่าตลาดกวดวิชาในไทยเนี่ยมีมูลค่าเท่าไหร่ลองเดากันดูคร่าวๆ ไทม์เฉลี่ยแล้วกันนะครับก็คือมูลค่าตลาดกวดวิชาในไทยตอนนี้มีมูลค่า 10,000 ล้านบาทนะครับแล้วกำลังเติบโตขึ้นในทุกๆปีนะครับสังเกตจากทุกคนไปดูกวดวิชาเจ้าใหญ่ในประเทศเราก็ได้ไม่ว่าจะเป็น On Demand ออุ The Brain หรือว่าเจ้าอื่นๆเนี่ยเขาสามารถหารายได้ต่อปีนะครับประมาณ 700-800 ล้านต่อปีนะครับซึ่งก็จะเห็นว่ามันเป็นตลาดที่ค่อนข้างจะใหญ่และมีเม็ดเงินจำนวนมากนะครับที่อยู่ในตลาดนี้นะครับในตอนนี้แล้วก็มันก็ตรงกับ unfair advantage ที่คนอย่างที่เป็นวัยเรียนนักศึกษาของพวกเราเนี่ยมีอยู่พอดีแล้วก็ทุกคนเนี่ยรู้ไหมครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยตลาดกวดวิชาเนี่ยไม่ได้มีแค่สถาบันใหญ่นะครับแต่ว่าจะเห็นว่าก็จะมีติวเตอร์อิสระรายย่อยเนี่ยที่เขาออกมาเปิดสอนกันอีกเยอะมากซึ่งให้ทายว่ามูลค่าตลาดเนี่ยของที่เกิดจากติวเตอร์อิสระเนี่ยประมาณเท่าไหร่แล้วลองเลยนะครับก็คือมูลค่าตลาดที่เกิดจากติวเตอร์อิสระตอนนี้อยู่ที่ 1,000 ล้านบาทต่อปีนะครับที่เขากำลังคาดการณ์กันเนาะเพราะว่าการที่ตลาดกวดวิชาทั้งจากสถาบันใหญ่แล้วก็ติวเตอร์อิสระเนี่ยมีมูลค่ามากถึง 10,000 ล้านบาทหารายได้ได้ปีละแบบหลักร้อยหลายร้อยล้านต่อปีอะไรเงี้ยมันหมายความว่าอะไรมันหมายความว่าในตลาดที่จริงๆแล้วนักเรียนนักศึกษาอย่างพวกเราเนี่ยก็น่าจะมีความรู้ความสามารถ unfair advantage แล้วก็ความถนัดเนี่ยที่จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถที่จะส่งมอบคุณค่าแล้วก็หารายได้ได้เนี่ยมันมีเม็ดเงินจำนวนมหาศาลเลยนะครับที่อยู่ในแต่ละปีถ้ามองว่าเป็นเค้กเนี่ยถามว่ามองว่าเป็นหนึ่งในเค้กก้อนที่มันใหญ่มากๆและถ้าเราแค่ได้ส่วนแบ่งมาในส่วนหนึ่งเนี่ยก็สามารถเป็นอีกช่องทางในการหารายได้ที่ดีได้มากๆนะครับเข้าใจว่าทุกคนก็จะมองว่าเรื่องของการออกมาเป็นติวเตอร์การสอนพิเศษอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องที่แบบว่า basic แล้วก็ธรรมดามากเลยใช่ไหมครับแล้วก็แน่นอนว่าเวลาเราจะไปทำอะไรก็ตามเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าแค่มันมีตลาดอย่างเดียวและเราจะสามารถกระโดดเข้าไปแล้วบอกว่าเราจะขอ 1% ของตลาดได้เลยมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะครับแต่ว่าการที่เราสามารถที่จะหาจุดที่เป็นช่องโหว่ในตลาดเป็น pain point ในตลาดที่ยังไม่ได้มีใครเติมเต็มหรือว่ายังมีโอกาสอะไรที่เรายังสามารถไปเติมเต็มได้เนี่ยถ้ามองว่าตรงนั้นแหละคือโอกาสที่อาจจะให้ทุกคนมองไว้ว่าเราสามารถเข้าไปเติมได้ยังไงบ้างยกตัวอย่างง่ายๆนะครับตอนนี้เด็กไทยส่วนมากจริงๆเราก็เรียนกวดวิชากันเยอะมากใช่ไหมครับแล้วก็วิธีการที่เราเรียนเป็นส่วนมากเนี่ยก็จะเป็นการเรียนกับพวกวิดีโอเทป ถ้าเกิดว่าให้พูดง่ายๆเนี่ยก็จะเป็นการเรียนแบบ one size fit all ใช่ไหมครับหนึ่งเทปแล้วก็เรียนกับเด็กทั่วประเทศเลย แต่ว่าจริงๆแล้วเด็กแต่ละคนเขาก็จะมีความรู้ความต้องการหรือว่าปัญหาที่เขาอยากจะสอบถามเนี่ยที่มันแตกต่างกันไป บางทีการที่เราสามารถทำให้ประสบการณ์เรียนพิเศษของน้องเขาดีได้มากขึ้น เช่นทำให้มีการ personalize และ humanize มากขึ้น ผ่านการที่เราเนี่ยคอยสอนให้ตรงกับความต้องการของเขา คอยพูดคุย คอยตอบปัญหากับเขา แล้วก็สร้างเรื่องของ human connection ด้วย ไม่ได้เป็นแค่การเรียนกับเทปเพียงเดียว อันนี้ก็อาจจะมองว่าเป็นคุณค่าที่น้องบางคนนะเขาให้ความสำคัญก็ได้ ถ้าให้เลือกระหว่างเรียนกับเทปกับเรียนกับรุ่นพี่ที่เพิ่ง success มาแล้วก็สามารถดูแลเขาแบบใกล้ชิดได้ แต่บางคนก็อาจจะอยากจะเลือกแบบหลังมากกว่าเนาะ แล้วก็จริงๆไทม์ก็ยังเชื่อว่ามันก็ยังมีหัวข้ออีกเยอะแยะมากมายเนาะที่ยังไม่ได้มีกวดวิชาในปัจจุบันเนี่ยที่มาสอนหรือว่าอาจจะมีความรู้มีเทคนิคอะไรอีกมากมายที่กวดวิชาปัจจุบันเนี่ยยังไม่ cover หรือว่าพี่ๆอาจจะเข้าไปสอนและสามารถทำได้ดีกว่ากวดวิชาเจ้าเหล่านั้นก็ได้เนาะก็เลยมองว่าพวกนั้นก็เป็นโอกาสเหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็น motivation ด้วยละกันสำหรับน้องๆที่แบบกำลังเรียนอยู่หรือว่าพี่ๆที่กำลังเรียนกำลังฝึกอะไรอยู่อะไทม์คิดว่าจริงๆแล้วความรู้เราทักษะเราเนี่ยมันก็สามารถที่จะเปลี่ยนไปเป็นการส่งมอบคุณค่าได้เนาะเพราะเรื่อง education มันก็เป็นรากฐานที่สำคัญจริงๆ ก็ให้ทุกคนตั้งใจเรียนก็อาจจะสามารถช่วยในการหารายได้เสริมได้เช่นเดียวกันนะครับโอเคครับทุกคนแต่ว่าคำถามก็จะคือว่าไทม์จะออกมาพูดทำไมเนาะเพราะว่าเรื่องของการออกมาเป็นติวเตอร์การทำกวดวิชาอะไรเงี้ยมันก็เป็นอะไรที่เราเห็นกันได้ทั่วไปอยู่แล้วเนาะก็นักเรียนนักศึกษาหลายๆคนก็สักพักก็อาจจะออกมาสอนพิเศษกันเป็นเรื่องธรรมดามากๆเนาะแต่ว่าทีนี้มันจะอยู่ที่คำถามเนาะว่าแล้วถ้าเกิดว่าเป้าหมายของเราเนี่ยคือการหารายได้ได้หลักแสนในช่วงวัยเรียนเนี่ยการที่เราสอนพิเศษหรือว่ากวดวิชาเนี่ยมันตอบโจทย์มากน้อยแค่ไหนในเป้าหมายตรงนั้นของเราก็เดี๋ยวจะลองมาคุยกันดูนะครับถ้าเกิดคำถามก็คือว่าถ้าเราจะหารายได้ด้วยการสอนพิเศษจริงๆมันมีกี่วิธีแล้ววิธีไหนมันมีข้อดีข้อเสียยังไงบ้างก็อย่างแรกวิธีแรกนะครับก็คือการที่เราเนี่ยสอนพิเศษแล้วก็เก็บค่าสอนเนี่ยเป็นรายชั่วโมงใช่ไหมครับหลายๆคนก็อาจจะเก็บประมาณ300ต่อชั่วโมง400ต่อชั่วโมงหรือว่าถ้าเกิดว่าออกมาสอนเป็นกลุ่มเนี่ยก็อาจจะเก็บได้ประมาณ600ถึงประมาณ800ต่อชั่วโมงได้เนาะอันนี้ก็เป็นแบบเรทธรรมดาทั่วไปใช่ไหมครับซึ่งถ้าเกิดว่าเราลองไปคูณดูเนี่ยประมาณ400ถึง800ต่อชั่วโมงแปลว่าถ้าเราอยากหารายได้หลักแสนได้ตั้งแต่วัยเรียนเนี่ยเราก็แค่จะต้องสอนประมาณ125ถึงประมาณ250ชั่วโมงใช่ไหมครับแต่ว่าฟังดูแล้วมันก็อาจจะเยอะใช่ไหมครับแต่ว่าก็มองว่าเป็นวิธีหนึ่งที่ทำได้จริงๆนะครับถ้าเกิดว่าใครที่มีเวลาแล้วก็มี energy มากพอที่จะไปแลกผ่านการที่เราจะหารายได้สอนไปเรื่อยๆเป็นชั่วโมงก็ทำได้แน่นอนครับอย่างที่เราคุยกันไปแล้วเนาะแต่ว่าแน่นอนนะครับก็คิดว่าทุกคนน่าจะทราบดีแล้วเนาะจากที่เราพูดไปว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยสอนโดยการที่เอารายได้ของเราเนี่ย <coughs> เป็นข้อจำกัดรายชั่วโมงใช่ไหมครับ มันก็จะมีข้อจำกัดที่ว่าทุกคนจะมีเพดานรายได้เนาะเพดานรายได้ก็คือการที่ทุกคนจะไม่สามารถหารายได้ไปเยอะได้กว่าตัวเลขตัวเลขหนึ่งแล้วเนาะซึ่งง่ายๆก็คือถ้าเราเอาเวลาของเราไปแลกเงิน แล้วเราอ่ะมีเวลาในแต่ละวันอ่ะจำกัด เรามีพลังงานที่จะเอาเวลาไปสอนก็มีจำกัดเช่นเดียวกัน แปลว่าอันนั้นแหละคือข้อจำกัดของเราในการที่เราจะหารายได้ผ่านวิธีของการสอนพิเศษเนาะก็เป็นสาเหตุใช่ไหมครับที่พี่ๆติวเตอร์หลายคนเนี่ยถ้าเกิดว่าสอนไปได้สักพักอะไรเงี้ยแล้วก็แบบจริงจังเพิ่มมากขึ้นอะไรเงี้ยหรือว่ารู้สึก burnout จากการสอนเนาะก็จะตัดสินใจนะครับออกมาทำวิธีที่2เนาะก็คือวิธีของการทำตัว digital product นะครับ digital product เนี่ยข้อดีก็คือเราอ่ะไม่จำเป็นจะต้องแลกเวลาของเราไปในการเพื่อที่จะหารายได้ต่อไป ก็เหมือนการทำ Product ชิ้นหนึ่งขึ้นมา แล้วเราก็สามารถที่จะขาย Product ชิ้นนั้นอะซ้ำไปได้เรื่อยๆเนาะทำให้เราก็จะทลายเนาะสิ่งที่เรียกว่าเพดานรายได้ไปได้นะครับ ซึ่งในการทำ digital product ก็มีหลายรูปแบบมาก ไม่ว่าจะเป็นการทำ flashcard ทำชีตสรุปทำคอร์สเรียนออนไลน์ แล้วก็ทำ Product รูปแบบอื่นๆอีกมากมายนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยก็ขอเป็นการแชร์ประสบการณ์ของไทม์แล้วกันนะครับ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยการทำ digital product ใช่ไหมครับ หลายๆคนจะคิดว่าเอ้ยการทำ digital product เนี่ยมันเหมือนเป็นการสร้าง passive income ให้กับตัวเองเลยอะไรเงี้ยนะครับ ก็คุยกันก่อนนะครับว่าอย่างแรกเนี่ยมันไม่ใช่ passive income ขนาดนั้น เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยในการทำ digital product ขึ้นมา มันไม่ใช่ว่าทำครั้งเดียว แล้วมันจะขายได้ตลอดไปนะครับ ในการทำ digital product เช่นสมมติว่าคอร์สเรียนอันนึงขึ้นมาหรือว่าชีตอันนึงขึ้นมา แน่นอนว่าเราเนี่ยก็จะต้องมาคอยอัปเดตชีตเรื่อยๆใช่ไหมครับ ถ้าเกิดว่าเนื้อหามันเปลี่ยน2นะครับก็คือเราจะต้องทำการตลาดให้กับตัว digital product ของเราเนี่ยอย่างสม่ำเสมอ เพราะฉะนั้นอ่ะมันก็จะมีความ active ที่เราจะต้องเข้าไปลงมือทำอยู่สม่ำเสมอด้วยเนาะถ้าเกิดว่าเราอยากจะให้ Product ของเราอ่ะมันสามารถขายไปได้เรื่อยๆ ยาวๆนะครับก็จริงๆอันนี้ก็จะเป็นแชร์มุมมองของไทม์ด้วยแล้วกันนะครับจากคนที่ก็ทำ digital product มาเยอะพอสมควร ว่าจริงๆแล้วเนี่ยการทำ digital product มันก็ไม่ใช่แค่ว่าเราเนี่ยเก่งในวิชาใดเก่งในศาสตร์ใด แล้วเราจะสามารถกระโดดเข้ามาทำตัว digital product ได้เลยนะครับอย่างแรกคือไทม์มองว่ามุมมองเรื่องของ business มันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆคำว่า business ในที่นี้มันอาจจะไม่ได้เป็นอะไรที่ซับซ้อนมาก แต่ว่าง่ายๆ ก็คือเราจะ differentiate ตัวเองออกจากคอร์สเรียนอื่นๆ ที่มีอยู่ในตลาดตอนนี้ยังไงบ้าง อะไรจะเป็นจุดเด่นจุดขายของเราที่จะทำให้คนเนี่ยมาซื้อตัว digital product ของเราใช่ไหมครับ แน่นอนว่ามันอาจจะเป็นการที่เราเนี่ยเป็นคนที่เก่งมากๆในหัวข้อนั้น หรือเป็นคนที่มีinsight มากๆในหัวข้อนั้น หรือว่าอาจจะเป็นคอร์สเรียนที่ยังไม่เคยมีใครทำมาก่อน แล้วก็มีคนต้องการอยู่จริงๆ เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะทำ digital product อะไรขึ้นมา แน่นอนว่ามันต้องมีเรื่อง market survey มันต้องมีเรื่องของการ วาง position ของตัวเองว่าจะทำยังไงให้เราได้เปรียบจากเจ้า digital product อื่นๆด้วยเนาะโอเคครับทุกคนก็ประมาณนั้นแหละครับสำหรับเรื่องของการทำ digital product เนาะทำอยากให้ทุกคนมองว่าจริงๆแล้วการทำ digital product อ่ะมันไม่ได้จำกัดแค่เรื่องของการทำตัวคอร์สออนไลน์อย่างเดียวไทม์เชื่อว่ามันยังมี creative ways ในการที่เราจะทำตัว digital product เพื่อแก้ปัญหาตอบสนองความต้องการให้กับคนจริงๆได้อีกเยอะแยะมากมายเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ template หรือว่าอาจจะเป็นอื่นๆอีกมากมายที่มันสามารถทำได้นะครับก็อยากให้ทุกคนลองเปิดใจเนาะในการที่เราจะ เรามาศึกษาเรื่องของตัว Digital Product หรือ Online Course พวกนี้ดูก็ได้นะครับ อย่าง Time เองเนี่ยก็คือ Time ก็เคยเป็นติวเตอร์อิสระมาก่อนเนาะก็เคยสอนชั่วโมงละ 150 บาท ก็เคยสอนมาแล้ว เคยทำ Digital Product ของตัวเอง แล้วก็ออกมาทำสักพักก็เจ๊งเหมือนกันนะครับ ก็เคยผ่านมาหลายอย่างแล้วเหมือนกันนะครับกับเรื่องของการเป็นติวเตอร์อิสระเนาะจนมาถึงจุดหนึ่งที่แบบว่าทำรู้สึกว่าการเป็นติวเตอร์อิสระในไทยเนี่ยมันยากมากๆเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการหาเด็กนักเรียนเรื่องการเตรียมการสอนเอเจนซี่เดี๋ยวนี้ก็แทบจะไม่ได้ช่วยอะไรเราเลยเนาะนอกจากการที่หาเด็กแล้วก็กดราคาเรานะครับเนาะแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสเกลสู่การทำ digital product online course เนี่ยเดี๋ยวนี้ก็ยังไม่ได้มีแพลตฟอร์มที่ช่วยสนับสนุนหรือว่าให้คำแนะนำตรงนั้นได้อย่างเต็มที่เนาะในขณะที่ในมุมมองของไทม์เองอะไทม์มองว่าจริงๆแล้วตลาดของติวเตอร์อิสระเนี่ยก็ใหญ่มากๆเนาะแล้วก็เรามีติวเตอร์อิสระอยู่เยอะมากๆเลยเกินหมื่นคนเกินหลายหมื่นคนเนาะแล้วก็ในขณะที่ไทม์เองก็เชื่อว่าจริงๆแล้วอะกวดวิชาปัจจุบันอะมันก็ไม่ใช่เป็น best practice เนาะเขาบอกว่าตลาดที่น่าสนใจที่สุดคือตลาดที่อยู่ในสภาพเดิมมาหลายสิบปีแล้ว แล้วก็มีคนที่คอยบ่นกับเรื่องของตลาดนั้นเนาะซึ่งอย่างตลาดกวดวิชาเราเนี่ยก็อยู่ในสภาพเนี้ยมาหลายสิบปีแล้ว แล้วก็รู้สึกว่าก็ยังมีคนบ่นเยอะเนาะเกี่ยวกับเรื่องของการเรียนกวดวิชาด้วยสาเหตุหลายประการอะไรเงี้ยเนาะเพราะฉะนั้นแล้วทำมองว่าจริงๆแล้วอ่ะก็อยากจะเข้าไปพัฒนาแล้วก็ดึงศักยภาพของติวเตอร์อิสระออกมาให้ได้เต็มที่มากที่สุดเพราะทำเชื่อว่าติวเตอร์อิสระสามารถส่งมอบเรื่องประสบการณ์เรียนที่มีความ personalize แล้วก็ humanize ได้มากขึ้นเนาะลองเจอติวเตอร์อิสระที่เป็นรุ่นพี่เนี่ยทำเชื่อว่าเขาก็มีเทคนิคมีความรู้มี insight หลาย ๆ อย่างที่มันก็หาไม่ได้จากสถาบันเจ้าอื่นๆเพราะว่าพี่ที่เขามาสอนเราเนี่ยก็เป็นคนที่เพิ่ง success ในเรื่องที่เราเพิ่งทำไปนะครับประมาณนั้นนะครับก็เลยตัดสินใจทำ yoursphere ขึ้นมานะครับ yoursphere ก็จะเป็นแพลตฟอร์มการศึกษาในโมเดล Marketplace เนาะพูดง่ายๆคือเราเชื่อมต่อติวเตอร์อิสระกับนักเรียนมัธยมปลายเนี่ยในรูปแบบที่ดีกว่าเดิม สิ่งที่เราช่วยพี่ๆติวเตอร์เราก็คือช่วยพี่ๆในการหาเด็กให้ง่ายมากขึ้น ช่วยในการเตรียมการสอนให้ดีมากขึ้น แล้วก็ช่วยในการสเกลเนาะสู่พวกคอร์สออนไลน์หรือว่า digital product อื่นๆ แล้วก็ช่วยให้น้องๆนักเรียนมัธยมเนี่ยสามารถเข้าถึงนวัตกรรมการศึกษาใหม่ๆที่มาจากติวเตอร์อิสระได้มากขึ้น สามารถเข้าถึงประสบการณ์เรียนที่มีความ personalize แล้วก็มีความ humanize มากขึ้นเนาะซึ่งก็เป็นสิ่งที่ขาดอยู่ในกวดวิชาปัจจุบันนะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่พวกเราเนี่ยตั้งใจที่จะทำที่ yoursphere ซึ่งจริงๆแล้วอย่างตอนนี้ก็จะเห็นว่าเราก็จะมีตัวของเว็บไซต์ที่เราทำใช่ไหมครับสำหรับพี่ๆคนไหนที่อยากจะมาสอนพิเศษแบบพาร์ทไทม์อ่ะก็สามารถที่จะมาสอนผ่านเว็บไซต์ของเราได้เนาะด้วยความที่เว็บของเราเนี่ยก็คือเราจะมีชีตที่ให้พี่ๆเอาไปสอนได้ดีมากขึ้น เพราะฉะนั้นคนที่ได้ประโยชน์คือน้องๆเนาะเราก็เลยเนี่ยจะไม่ได้หักค่าคอมมิชชั่นของพี่ๆแต่ว่าจะไปบวกเป็นราคาที่น้องๆต้องจ่ายเพิ่มเองเพราะว่าน้องเขาได้ประโยชน์จากชีตที่เราทำให้เนาะเพราะฉะนั้นพี่ๆคนไหนอยากสอนพาร์ทไทม์ก็สามารถมา sign up ที่พวกเราได้เนาะโดยเฉพาะคนที่อยากจะสอนในกลุ่มของน้องๆมัธยมตอนนี้ก็มีสำหรับ consult การเข้าคณะสุขภาพรอบ 1 รอบ 3 แล้วก็มีของตัว IELTS นะครับที่เรากำลังทำอยู่ในตอนนี้เนาะเราก็ยังมีเรื่องของการช่วยพี่ๆติวเตอร์อิสระในการสเกลสู่คอร์สออนไลน์และก็ digital product อื่นๆด้วยนะครับ ซึ่ง ที่เราทำตอนนี้คือเรากำลัง work on ตัวของระบบหลังบ้านอยู่เนาะแต่ว่าสิ่งที่ตั้งใจก็คือเราก็จะมีตัวของ dashboard อื่นๆให้แล้วก็เราก็จะมีคนที่คอยช่วยให้คำแนะนำเบื้องต้นก่อนเนาะในตอนนี้ที่เหลือก็เดี๋ยวไว้รอติดตามกันแล้วกันนะครับแต่ว่าระหว่างที่รอตัวของเว็บไซต์แพลตฟอร์มกำลังพัฒนาเนาะจะบอกว่าจริงๆแล้วไทม์เองก็ open มากๆแล้วก็จริงๆหา product team อยู่ด้วยเนาะที่จะมาร่วมในการพัฒนาตัวของ digital product หรือว่าคอร์สเรียนออนไลน์ใหม่ๆที่จะช่วยตอบปัญหาให้กับน้องๆที่กำลังเตรียมสอบเข้าหลายๆอย่างอยู่เนาะเพราะไทม์เชื่อว่ายังมีโอกาสอีกมากมายเนาะเพราะฉะนั้นพี่ๆคนไหนที่อยากจะทำ digital product อยากทำคอร์สออนไลน์ไม่ว่าจะมีไอเดียด้วยตัวเองเนี่ยก็เอาไอเดียมาคุยกับไทม์ได้เนาะก็เดี๋ยวจะแปะ Line OA ไว้ให้ก็สามารถสแกนแล้วก็ทัก Line OA มาได้เลยเสนอไอเดียแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันว่าเราจะช่วย support ได้ยังไงบ้างหรือว่าถ้าใครที่รู้สึกว่าไม่ได้มีไอเดียแต่ว่าอยากจอยอยากช่วยก็สามารถกดติดตามโปรเจกต์ตรงนี้จากที่ในเว็บไซต์เนาะแล้วก็จะมีหน้าที่ให้พี่ๆสามารถมาจอยโปรเจกต์กับเราได้นะครับทุกคนก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับ EP แรกของเรานะครับในการแชร์วิธีการหารายได้เสริมนะครับในช่วงวัยเรียนที่ทำอยากจะมาแชร์นะครับแน่นอนว่าทำคิดว่าจริงๆแล้ววันนี้อาจจะยังไม่ได้แตะ detail มากเนาะโดยเฉพาะเรื่องของการทำตัว digital product เองหรือว่าวิธีอื่นๆอะไรเงี้ยก็ยังไม่ได้แตะเท่าไหร่นะครับก็ถ้าใครอยากให้ทำคลิปที่ละเอียดมากขึ้นเนาะเกี่ยวกับเรื่องของการทำ digital product อะไรเงี้ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับก็เดี๋ยวทำก็จะมาทำคลิปเสริมด้วยนะครับเนาะแล้วก็จริงๆแล้วทำยังคิดว่ามันยังมีวิธีในการหารายได้เสริมอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับสำหรับคนรุ่นใหม่อย่างพวกเรานะครับก็เดี๋ยวใน EP ถัดไปเนาะก็จะมาแชร์เรื่อง High Income Skill นะครับว่ามี skill ไหนบ้างที่น่าเรียนรู้เนาะหรือว่าเป็นช่องทางที่จะช่วยพัฒนาตัวเองด้วยแล้วก็เป็นอีกช่องทางรายได้ให้เราในอนาคตนะครับก็ไว้เจอกันใน EP ถัดไปนะครับบ๊ายบาย